ศึกโปรแกรมคืนนี้ครับ3คู่น่าลุ้น3คู่น่าเชียร์กับ1ตัวเน้นๆ VP ประจำหน้าช่องวันนี้ครับก็สวัสดีครับสวัสดีมิรักแฟนบอลของกัปตันแบล็คทุกท่านเลยนะครับวันนี้พบกันนะครับประจำวันจันทร์ที่ 11 พฤศจิกายนนะครับช่วงนี้กัปตันข้อไม่ค่อยได้มานะครับให้ผลงานทางหน้าช่องเลยนะครับเพราะว่าติดภารกิจนะครับหลายอย่างนะครับวันนี้ก็เป็นเลิกยามงามดีนะครับที่จะมาวิเคราะห์วิจารณ์กันว่าทีมไหนน่าลุ้นทีมไหนน่าเชียร์นะครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังกันนะครับสำหรับ3ทีมวันนี้เนี่ยนะครับว่ากัปตันจะเลือกฝั่งไหนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเราจะได้เจอกันแบบนี้ทุกวันนะครับหรือว่าท่านไหนครับอยาก จะเปิดใจนะครับมาอยู่ในกลุ่มครอบครัวกัปตันนะครับแอดไปได้ที่ JTB88 นะครับเพราะว่าตอนนี้กำลังเข้มข้นนะครับรันบอลกันแบบโอ้โหนะครับทั้งวันเลยนะครับท่านไหนเป็นบอลสายสดนะครับหรือว่าสายโครงการสายบอลชุดนะครับสูงเต็มนะครับหรือว่าวันต่ำเนี่ยก็มารับได้เลยนะครับสำหรับคู่แรกวันนี้ครับเป็นทางด้านศึกโปรแกรมฟุตบอลไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับระหว่างเจ้าบ้านเมืองทองยูไนเต็ดนะครับก็จะเปิดสนามรังเหย้าต้อนรับทางด้านนครปฐมนะครับยูไนเต็ดคู่นี้ครับลงสนามคิกออฟเตะกันนะครับเวลา 19:00 น. นะครับต้องบอกเลยว่านะครับผลงานเจ้าบ้านเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะในเกมล่าสุดนะครับบุกชนะนะครับไดนามิก นะครับในวันถ้วยเนี่ยไปถึง9ประตูต่อ2เลยนะครับวันนั้นใครที่เป็นนักลงทุนนะครับน่าจะหวัดเย็บกันพอสมควรนะครับสำหรับในกลุ่มนะโหยนะครับแต่กระจายนะครับไม่อยากจะคุยนะแต่ผลงานของ ในลีกนะครับของพวกเขาเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่ามีเสมอ1นะครับให้การท่าเรือแล้วก็แพ้ประจวบนะครับคาบ้านเลยนะครับไป 2-0 นะครับส่วนผลงานทีมเยือนนะครับต้องบอกว่าผลงานตอนนี้ไม่ค่อยดีนะ5เกมเนี่ยชนะไปแค่เกมเดียวนะครับแล้วก็เสมอ1แพ้3นะครับ3เกมหลังเนี่ยแพ้รวดเลยนะครับต้องบอกว่าผลงานไม่ดีนะครับแพ้การท่าเรือ 2-0 นะครับแพ้ BG นะครับ3ประตูต่อ1แล้วก็ล่าสุดครับแพ้อุทัยธานีนะครับไปถึง2ประตูต่อ1นะครับคู่นี้ครับเวลาพบกันนะครับต้องบอกว่าเป็นเจ้าบ้านอย่าง เมืองทองนะครับที่ผลงานดูดีกว่านะครับชนะไปถึง3แล้วก็เสมอกัน2เกมนะครับเพราะว่าทีมเยือนเนี่ยไม่เคยชนะนะครับเจ้าบ้านเลยนะครับคู่นี้ครับขอมองนะครับกระแสไปที่เจ้าบ้านแล้วกันนะครับเพราะว่าในเกมล่าสุดเนี่ยโชว์ผลงานได้ยอดเยี่ยมแล้วก็เมืองทองเนี่ยเป็นทีมที่ในบ้านได้ดีนะครับเวลาเจอกับทีมไม่ค่อยเก่ง นะครับวันนี้ครับ แฮนดิแคปเปิดมาที่ 1.25 เลือกเชียร์เมืองทองนะครับน่าจะถล่มด้วยสกอร์3-1สำหรับคู่2นะครับก็เป็นทางด้านศึกโปรแกรมนะครับอิตาลี C1A นะครับระหว่างเจ้าบ้านนะครับปาโดวานะครับจะเปิดสนามต้อนรับทางด้านโนวาล่านะครับคู่นี้ครับ ลูกสนามนะครับเตะกันเวลา 2:30 นะครับสำหรับผลงานเจ้าบ้านต้องบอกว่าอยู่ในมวลตั้มที่ดีนะครับเพราะว่า5เกมไม่แพ้ใครนะครับชนะไปถึง4แล้วก็เสมอ1เกมนะครับในเกมล่าสุดเนี่ยไปเยือน US ปอโกเลสเตเซ่นะครับก็ชนะไป2-1นะครับส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับผลงานก็ไม่ธรรมดานะเพราะว่า5เกมเนี่ยนะครับทุกรายการพวกเขาเนี่ยนะครับชนะไปถึง3เสมอ2นะครับในเกมล่าสุดก็เปิดบ้านชนะ ADS ไป ASD ไปนะครับ3-1นะครับแต่ผลงานนอกบ้านไม่ดีนะครับเพราะว่า6เกมชนะเกมเดียวนะครับมีเสมอ4แพ้2นะครับแล้วยิ่งมาดูนะครับเวลาพบกันเนี่ย ต้องบอกว่าเจ้าบ้านดูดีกว่านะครับเพราะว่า5เกมเนี่ยนะครับชนะไปถึง4แพ้เกมเดียว นะครับวันนี้ครับเปิดราคามาอยู่ที่1ลูกเนี่ยผมว่าลุ้นได้สบายๆนะครับเลือกเชียร์เจ้าบ้านได้เลยนะครับน่าจะชนะด้วยสกอร์2-0นะครับสำหรับคู่3นะครับเป็นหนังสือโปรแกรมฟุตบอลนะครับโคลัมเบียดิวิชั่น1นะครับระหว่างเจ้าบ้านแอตเลติโกนาซิอองนาวนะครับจะเปิดสนามต้อนรับทางด้านอินดิเพนเดนเต้นะครับคู่นี้ครับเตะกันช่วงเช้าเลยนะครับ 4:10 นนะครับท่านไหนที่นอนตื่นเช้านะครับก็มาลุ้นมาเชียร์ได้นะครับผลงานเจ้าบ้านเขาต้องบอกว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี5เกมไม่แพ้ใครชนะไป3เสมอ2นะครับในเกมล่าสุดเนี่ยก็ไปเสมอกับเปไลล่ามานะครับ1-1นะครับส่วนผลงานของทีมเยือนโอ้โหต้องบอกว่านะครับ5เกมชนะไปถึง4เลยนะแล้วก็มีแพ้1เกมนะครับแต่ผลงานของทีมเยือนนะครับต้องบอกว่า6เกมเนี่ยพวกเขาเนี่ยเพิ่งชนะเกมเดียวนะครับสำหรับชนะแอตเลติโกบูคารามักกะนะครับไป3-2นะครับแต่นอกนั้นเนี่ยนะครับเสมอเกมเดียวแล้วก็หลุดแพ้ไปถึง4เกมนะครับคู่นี้ นะครับในเกมล่าสุดเป็นวันถ้วยนะครับเจ้าบ้านชนะไป 2-0 นะครับโอ้โหแต่ต้องบอกว่าคู่นี้นะครับน่ามองบนบนมากนะครับอ่ะคู่นี้ครับให้มองบนก่อนนะครับใครชอบสายสูงนะครับให้ไปสูงแรกสูงเต็มได้เลยนะครับแล้วถ้าจะเชียร์จริงๆนะครับผมยังมองว่าเจ้าบ้านดูดีกว่านะครับเพราะว่า5เกมเนี่ยชนะไปถึง4เสมอเกมเดียวนะครับ1ลูกเนี่ยน่าจะมีนะครับแล้วคู่นี้มีถึง3ประตูอย่างแน่นอนนะครับไปที่หน้าบ้านแล้วก็ไปสูงๆนะครับได้เลยนะครับสำหรับ3คู่หน้าเชียวนะครับไปที่เมืองทองยูไนเต็ดนะครับปาโดวานะครับแล้วก็ไปที่แอตเลติโกนาซิอองนาวนะครับวันนี้ครับ1ตัวเน้นๆใส่หนักๆนะครับไปที่ ปาโดวาได้เลยนะครับวันนี้ครับ ขอให้ท่านโชคดีนะครับมีความสุขในการชูบอลสวัสดีครับ